อันนี้ขนาดว่า อันขนาดหัวล้านขนาดนี้ยังเขายังทุ่มฮอดอันขายไร่ขายที่มากันแม่นบ่ คันงามกว่านี้คันนั้นน่ะสิปานไหนเนาะ นี่ขนาดว่าหัวล้านเดะนี่นะ
<chuckles>
<chuckles> เงินทองเป็นของนอกกาย ถ้าใจเราตรงกันก็พร้อมจะสร้างไปด้วยกัน แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ เอาอะไรมากมาย เดี๋ยวก็รวย ปื้นล่า ปื้นล่า คันเขาหยอดอะ เออ
<chuckles> เบื่อราคาคุย
คันจิมา คันจิมาเออ
ใช่
คันจิมา คันจิมา
เบื่อ
อยากมา
ราคาคุย
มาเป็นแถว
สิด่าแบบไหน <giggles>
เบื่อราคาคุย เบื่อราคาคุย สิด่าแบบไหนดีน้อติ อัน
<laughs>
<chuckles> มีแต่ราคาคุยบ่ อันบ่ยกมาจักทีบ่ยายโฉม มีแต่ราคาคุยติ
แม่ น ๆ ๆ ๆ แม่น
ขายดอกว่าติ อันมีแค่ร้อยกว่าไร่หนึ่งว่าติ ขายได้ไร่ละสิบล้านติ ยายโฉมบอกเบื่อราคาคุยเด้อว่าติ บ่แบกมาจักทีว่าติ
<chuckles>
เขาบอกว่าดอกไม้สวย ค่า ค่าดอกก็ ค่าดองก็ต้องแพงครับ อืม ถ้าดอกไม้สวยค่าดองก็ต้องแพง โอเค มันก็ปู่ก็หัวไปแล้ว
<laughs>
พี่มาลีก็หัวไปแล้วบัดทีนี้ อันเจออันผู้ใหญ่ฝ่ายนู้นบอกแล้วนะครับผม อันเบื่อราคาคุยเด้ <chuckles> อันว่า อันว่าสิเอาก็ ก็บ่ว่าจักทีเด้บัดนี้ คาแต่คุยอยู่นั่นล่ะว่าติ เฮ้ย ผมบอกแล้วไงยาย อันผมบอกว่าผมปล่อยเขาคุย อันผมคุยบ่เก่งดอก อันผมดึงแขนเข้าป่ากล้วยแล้ว มิดซีรีส์ <chuckles> บ่ บ่ บ่ได้มา บ่ได้มาเสียค่าดองนำเขา <chuckles> ไปอาบน้ำก่อนเด้อนะผู้สาว ไปแล้ว ผู้สาว
<laughs>
โอ้ โอ้ เฮ้ย ต้องขออภัยเด้อ ผมก็ติดตลกไปดอกเนาะ <chuckles> บ่าวอีสานก็หัว <chuckles> คนแบบนี้ ต้องด่าให้ลืมบ้าน ให้ลืมบ้านเกิดเลย <chuckles> อืม พี่รัฐบอกว่าอะไรนะ บ้านอ้ายไม่รวย
บ้านอ้ายไม่รวย
แต่ควายบ้านอ้ายกินน้ำเป๊ปซี่ <chuckles>
<laughs>
อ๋อ มา มาแต่ละดอกนะ <chuckles> <chuckles> พี่มาลีก็อดหัวไม่ได้ โอ้ โอ้ แต่ละคนนี่ไม่ยอมลงกันจริงๆ นะ สู้ สู้สุด ๆ จริง ๆ นะ แน่ แน่นอนจริง ๆ เนี่ย โอ๊ย ผู้สาวไปแล้ว ไป ๆ ๆ จังว่า <chuckles> อา โอเค สองทุ่มกว่าแล้วถ้างั้นเนาะ สองทุ่มกว่าแล้วถ้างั้นแยกตัวกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่าวอีสานก็จะไปชาร์จแบตเตรียมขึ้นไลฟ์อีกเนาะ เดี๋ยว สองทุ่มบ่าวอีสานจะขึ้นเนาะ ถ้างั้นเราก็เอาพอสมาพาควรแล้วเนาะ สองชั่วโมงกับยี่สิบนาทีแล้ว เอ่อ มันก็หัวเนาะ จักสิว่าไงเนาะ มันก็หัวมันก็อยู่เพลินเนาะ ก็เลยคุยกันยาวเลยลืมดูเวลาเดะ พอมามองอีกทีหนึ่งนู่น อั่น สองทุ่มกับยี่สิบนาที ป๊าด แรงลมบนก็ดีดีเดะบ่าว ได้อยู่เดะ มื้อนี้ได้อยู่เดะ
ครับได้อยู่
เนาะ โอ้ย
ครับ น่าจะได้อยู่
โอ้ เดี๋ยวขอขอบคุณด้วยเนาะ ขอบคุณ ผ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะนะครับผม ขอบคุณครับนะครับผม
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีที่
ครับ
เมตตาที่กรุณาเนาะ ช่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับผม มาอยู่เป็นเพื่อน มาอยู่พูดคุย มาอยู่ อ่า สร้างคอนเทนต์กันเนาะ อ่า คอนเทนต์ที่เราพูดคุยกันเป็นเรื่อง
ครับ
อ่า ผู้บ่าวผู้สาวจีบกันนู่นนี่นั่น ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เราทำให้คอมเมนต์ไหลลื่น ที่ทำให้เรามีเรื่องพูดคุยกันเนาะนะครับผม หยอกล้ออะไรเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ครับผม
ถ้าผิด อ่า ตกประการใด ถ้าผิดใจก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าแบบ อ่า อย่าคิด อ่า ว่าเป็นเรื่องที่ว่าแบบ อ่า จริงจังอะไรกันนะครับผม เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันเพื่อสร้างคอนเทนต์ไปแต่ละวันเนาะนะครับผม
ครับ
น้องนุ่งลูกหลานก็ขอกราบขออภัยไปด้วย ถ้าตรงไหนผิดตกประการใดนะครับผม ถ้าตรงไหนถูกใจแล้ววันหน้าก็มาเยี่ยมมาชมนะครับผม มาให้ อ่า ความบันเทิงหรือมาสร้างสีสันให้กับช่องของน้อง หรือว่าบ่าวกี้ได้นะครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะนะครับผม
ดูดูยายยายเขียนว่าอะไรพี่ตุ้ย
อ่า บ่าว บ่าวอีสานบอกว่าผู้สาวไปแล้ว ทีนี้พี่รัฐบอกว่าไปดูหมอลำก่อนเด้อ ทีนี้ยายโฉมบอกว่า ไป ไปเด้อ สิกินน้ำเป๊ปซี่ อ๋อ <laughs> เพราะว่าพี่รัฐบอกว่าบ้านไม่รวย แต่ อ่า บ้านแก อั่น ตัวกินหญ้ากินน้ำเป๊ปซี่ ยายก็เลยบอกว่านะ อ่า ตัวกินหญ้าเป็นเอ เป็นเอติ กินน้ำเป๊ปซี่ <laughs> อา ทุกคนบ๊ายบายไปแล้วยายเราจบให้แล้ว
บ๊ายบาย ครับ
ครับ ขอบคุณครับนะครับผม
บ๊ายบายทุกท่านเด้อครับเด้อ
บ๊ายบายครับนะครับผม
บ๊ายบายครับ
นะครับ รบกวนเวลามาเยอะแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับ
ผมขอบคุณ ครับ
นะครับผม วันหน้าเราก็มาสร้างสีสันกันใหม่ครับนะครับผม ขอบคุณครับ